สวัสดีครับ ครับผมกับโครงการธาราสิริหนองโพนะครับอ่าวันนี้เราจะมารีวิวนะฮะหลังจากที่บ้านตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เป็นบ้านหลังกลางนะครับ ผมบ้านหลังกลางอ่า ขนาดบ้านนะครับแปดสิบตาราง เมตรนะฮะ เป็นโทนสีเทาอบอุ่นนะครับ อันนี้จะมีโรงจอดรถนะฮะโรงจอดรถอ่าโรงจอดรถนะครับ แล้วก็มีที่ ปลูกต้นอ่า ต้นไม้อีกนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ พารีวิวนะครับ มีใครสนใจก็ลองติดตามเพจเราได้ดูนะครับ โครงการธาราสิริหนองโพนะครับ แนวกำแพงนะครับตอนนี้ อ่านะครับหน้าบ้านนะครับผม เตรียมส่งมอบแล้วนะครับ ภายในเป็นโทนสีเทานะฮะเป็นโทนสีเทาอ่อนๆนะฮะเฟอร์นิเจอร์ นะครับผม แต่ไฟนี้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าทางเจ้าของ ลูกบ้านนะครับเป็นคนจัดหานะครับเป็นไฟของ ไฟโคมนะครับไฟระย้าอะไรพวกนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า ทาง เจ้าของบ้านนะครับเป็นคนจัดหานะครับผมวันนี้วันนี้ผมจะมารีวิวนะตัวตัวบ้านภายในนะครับผม แต่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยอ่าเขาจะประมาณนี้นะครับตกแต่งเสร็จ มีเฟอร์มี อะไรวางเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับห้องแรกครับพี่ห้องแรกอ่า อ่ารบกวนนะครับผมแป๊บหนึ่งนะ อ่าห้องแรกนะครับ อ่าห้องแรก นะครับมีเตียงขนาดใหญ่ๆหนึ่งเตียงนะวางได้สบายนะครับ อ่า ได้สบายนะครับมีหน้าต่างกระบานกระทุ้งสองบานด้านบน หัว นะครับ ติดแอร์แล้วนะครับใส่ผ้าม่านใส่ตู้นะฮะ มีทีวีนะอย่างนี้นะ ส่วนไฟเราจะเป็นไฟ ไฟโคมให้นะครับผมไม่ได้เป็นไฟดาวไลท์นะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสามสีได้นะฮะตัวนี้ที่เราจัดหามาให้เปลี่ยนเป็นสามสีนะครับ เป็นสี warm สีนวลนะฮะแล้วก็เป็นสี ขาวนะครับมี ทางลูกบ้านนะครับตอนนี้เขาติดตั้งแอร์ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะใส่ทีวี สี่สิบ นิ้ว ได้สบายๆกำลังสวยงามเลยนะครับ อ่ะต่อไป ดูบ้าน ห้องแต่งตัวก่อนอ่า อันนี้ขออนุญาตลูกบ้านนะครับ ขออนุญาตลูกบ้านนะ อ่า อ่าจัดเฟอร์เข้ามาแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับเป็นห้องตู้เสื้อผ้านะครับเป็น ห้องตู้เสื้อผ้านะครับผม อันนี้ก็เป็นไฟโคมเหมือนกันครับผม อ่าตอนนี้ก็เป็นบานกระทุ้งนะ พร้อมสายแอร์ ห้องแต่งตัวกระจกนะครับห้องน้ำนะครับผม โอเคห้องน้ำนะครับผม เป็นบาน ตอนนี้จะช้าหน่อยนะ รอเนี่ยใครเป็นคนถ่ายเนี่ยครับผม โอเค ครับผมต่อไปเป็นห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่อ่าห้องนอนใหญ่ ตอนนี้ก็มีแอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับเตียงขนาดใหญ่ หนึ่งเตียงนะสบายสบาย นะครับใส่ผ้าม่านเข้าไปจัดโต๊ะนะฮะเดี๋ยวเอาทีวีมาใส่อีกนิดนึง สวยงามนะครับผมสวยงาม สวยงามตามท้องเรื่องเลยโอเค กับตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆอีกหนึ่งตู้สบายๆ นะครับผมกับโคมไฟ สามสีกับโต๊ะนะฮะโต๊ะวาง หัวเตียงนะครับผม โอ้ยสบายครับผมเชื่อสบายแปดสิบตารางเมตร กับโครงการธาราสิริ เหลือเฟือครับพี่ ธาราสิริมีกระจกให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับแต่ฝั่งนี้มันจะไม่มี shower นะต้องบอกไว้ก่อนมี ก๊อกน้ำซักชักล้างนะฮะ ห้องครัวครับห้องครัวต่อจากห้องน้ำเป็นห้องครัวถอยหลังมานิดนึง นะฮะถอยหลังมานิดนึงเพื่อให้ดูนะฮะถอยหลังมานิดนึง เป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว ห้องครัวก็จะมา วางตู้เย็นกับเครื่องซักผ้าคู่กันได้นะฮะ ส่วนอีกด้านนึงก็จะเป็น ซิงค์ วางกับข้าวเตานะฮะ แล้วก็มีตู้ลอยเคาน์เตอร์ลอย พร้อมกับตู้ที่เหลือนะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะ ว่าบ้านหลังนี้เขาต่อเติมพิเศษอีกนะครับผมต่อเติมพิเศษห้องครัวอีกนิดหน่อยนะครับ ใส่ผ้าม่านเข้าไปโอ้โหสวยงาม นะครับโทนสีเทาขาวนะครับ สวยงามสวยงามนะครับผม นะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นโซฟานั่งสบายสบายชิวๆนุ่มนะพี่นุ่มสบายเลย อ่า เห็นไหมครับพี่ทดลองทดลอง อ่ามีอาหารการกินมาวางบนหน้าโต๊ะอีกนิดหน่อยนะกินไปดูโทรทัศน์ไปดูทีวีไปดูละคร อ่า กับด้านหน้า ประตูมีแอร์ มีโคมไฟให้โอ้ยสวยงาม นะครับผม โครงการธาราสิริน้องโพนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม เปิดจองแล้วนะครับโครงการเฟสสองนะครับผม ช้าอดหมดก่อนนะครับโครงการธาราสิริเฟสสองมีเพียงแค่แปดหลังนะครับตอนนี้เริ่มจองไปแล้วสองหลังแล้วนะครับตั้งแต่ยังไม่ถมดินนะ ต้องบอกไว้ก่อน โอเคครับผมยังไงฝากติดตามโครงการธาราสิริด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ